สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีเข้า Line Meet แบบง่ายๆนะคะสำหรับพี่ๆหลายๆคนที่ยังไม่รู้วิธีเข้า Meet Line Meet นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย แล้วก็จะบอกว่าโปรแกรมนี้สามารถ ดึงผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง ห้าร้อย คนทีเดียวนะคะอ่ะโอเค พร้อมแล้วหรือยังคะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนก็จะเห็นนี่เลยค่ะ ลิงก์ในการที่จะเข้าประชุม Meet แต่ละครั้งนะคะ จะมีการส่งเข้ามาในห้องเนาะ อย่างของเราอยู่ในกลุ่มของ พี พี เอ็ม นะคะ ในกลุ่ม พี พี เอ็ม ก็จะมีลิงก์ อะไรที่เป็นลิงก์ คำว่าลิงก์ก็คือตัวที่ขึ้นตัวสีน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ฟึ้ง พอจิ้มเข้าไปนะคะ จะเห็นรูปหน้าตัวเอง อ่า เห็นอย่างนี้เลย อ้าว แล้วก็จะมีปุ่มสีเขียวด้านล่างนะคะ ให้เพิ่มคำว่าเข้าร่วมนะคะ แต่ก่อนเข้าร่วมจะมีฟังก์ชันมากมาย ฟังก์ชันก็คือตัวปุ่มต่างๆนี่เองนะคะ ถ้าจะให้เห็นก็คือจะมีปุ่มไมโครโฟน กล้อง เอฟเฟกต์ แล้วก็สลับกล้องนะคะ เพื่อที่ให้เราสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ ก็ ไม่อยากให้คนได้ยินเสียงรอบข้างใช่ไหม เราปิดไมค์ก่อน อ่า ปิดไมค์ก่อน จะได้ไม่ดังนะคะ อ่า โอเค แล้วก็เข้าร่วมก็จะเห็นหน้าเราอยู่ข้างในเลย กดตกลงค่ะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ วิธีการเข้า Line Meet ง่ายมาก โอเค สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาแล้ว